พิธีทอดวางผ้านั้นคงบ่มี อย่างแรกคงมีแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของหมู่เฮาแล้วก็จะเป็นพิธีการ ส่งสการอย่างเดียวนะครับ การมอบปัจจัยนั้นก็จะทีหลังครับเจ้าภาพได้จัดเตรียม ที่กับชุมชนอย่างว่ากา ป่าจ้าอย่าหลอกตลอดทวนสามทวนเจ็ดจะได้ มอบปัจจัยให้กับแม่บ้านก็ดีครับคงจะเป็นทวนสาม ทำไมบ้านผมบอกยะแถวฟ้าห้ามไม่ยะครับเจ้ามันลืมบอกไปมอบก็หลุดของนี่ เรียนเชิญครับคุณหนุ่มน้อยพลังกับลาน ขอเชิญนะครับ ช่วยกันเนอะ การแทงการขาหลบ มันคิดซึ้งๆถึงคนเรานั้นซึ่งมันยังอยู่ เกิดมาคู่กับความตายนั้นทั้งชายหญิง กรรมก่อสร้างเกิดมา ซึ่งเป็นความจริง แม้ไม่ตายก็สุขยิ่งสมดังใจ พอตายแล้ว ลูกแก้วผัวเมียฟัน ต่างลำพันนั้นซึ่งมาตายใหม่ พอไฟเผาเป็นเท่าฐานหายสาบสูญ จะเหลือแต่ตระกูลเผ่าวงศา อันชื่อเสียงเกียรติยศ ที่มีราคา นอกนั้นนาหายสาบสูญ เป็นฝุ่นไฟ อย่างคนโบราณ สุภาษิตของภาคกลางคุณกล่าวไว้ว่าอดีตขึ้นส่งการสอนที่คุณชอนนั้นยังปวดลง โทโทสนิงกงสังคันหมายในกายมี อันมรชาติที่วางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วและชั่วดี ประกับไว้ในโลกา ทุกอย่างเป็นน้องครับเจอแต่คุณงามความดีอย่างเดียว แล้วก็ ความจำที่ดีที่ ปูวิมล ปตา ปัจเจได้ปูได้เอ่ยกับลูกกับหลานนะ อดีตนั้นเป็นสิ่งที่แก้ไข ปัจจุบันนั้นทำให้ดีที่สุดนะครับปัจจุบันอดีตคือความหวังใหญ่ อดีตคือสิ่งที่แก้ไข ปัจจุบันในการทำดีที่สุด ไปถึงป้าเจ้า พี่น้องสมบูรณ์ก็มาห่วงพ่อก็ ญาติญาติแถวสมบูรณ์พักบ้านซอยมูลก็มาห่วงในวันนี้นะครับ ก็ขอขอขอบยิ่ง นะครับเป็นสัจธรรมพี่น้อง คนเท่า มันหูหรอกได้นั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน สิทธกรรมฐานเนี่ยครับทำให้สรีระบอกเปลี่ยนรูปร่าง แต่วิญญาณนะจากร่างกายาไป ขอให้ ผู้ชายนะครับ
ตามไว้ก่อน ตามไว้ก่อนแล้วคนอ่ะ แล้วก็คนคนตัวเก่าตามเราคนคนตัวเออนะ